รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ภูมิสมดุลเพื่อสุขภาพนำเสนอโดย แอปโก เจ้าของรางวัลผลประกอบการดีเด่น และ CEO ดีเด่น 2 ปีซ้อน จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา 20,000 ล้านถึง 55,000 ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพ เมื่อเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่น้อยไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันน้อยทำให้มีอาการผิดปกติ เช่น ติดเชื้อ เนื้องอก มะเร็ง เมื่อทำหน้าที่มากไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันมากเกินทำให้เกิดอาการเสื่อมและทำร้ายตัวเอง ดังนั้นเราจะมีสุขภาพที่ดีและปราศจากโรคทั้งหลายได้ ก็ด้วยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล หรือมีภูมิสมดุล นักวิจัย Operation BIM ได้สกัดสารที่มีผลต่อการทำงานของเม็ดเลือดขาว จากมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก แล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติกลับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติ การสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูง ปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียง ถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ นักวิจัยมีความภาคภูมิใจ และปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้ เป็นมรดกของคนไทย ในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไป
คือ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการภูมิสมดุลกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปัญหาสุขภาพที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะ เป็นเรื่องของปัญหาของตานะคะ ที่เกิดจากความเสื่อม ตอนนี้นะคะ ปลานั่งอยู่กับผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านนะคะ ท่านแรกนะคะ ท่านศาสตราจารย์ ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรานะคะ หัวหน้านักวิจัย Operation BIM นะคะ และรองศาสตราจารย์ ดรเภสัชกรหญิงอำไพปั้นทองนะคะ หนึ่งในคณะนักวิจัย Operation BIM เช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าปลาสวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องเรียนถามอาจารย์นะคะ ถึงปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติค่ะอาจารย์ว่ามีปัญหาอะไรบ้างคะ
ค่ะก็มีค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวอย่างเช่นน้ำวุ้นตาเสื่อมตาแห้งต้อหินต้อกระจกม่านตาอักเสบหรือจอประสาทตาเสื่อม
แล้วปัญหาพวกนี้ความร้ายแรงแตกต่างกันยังไงคะอาจารย์
คือมันมีอยู่2ชนิดที่อาจจะทำให้สูญเสียการมองเห็นได้นะคะเช่นน้ำวุ้นตาเสื่อมและจอประสาทตาเสื่อม นะคะถ้าจะพูดถึงสาเหตุก่อนตอนนี้นักภูมิคุ้มกันวิทยาเขาทราบมาแล้วว่า มันเกิดจากการที่เม็ดเลือดขาว ซึ่งเป็นเม็ดเลือดที่อยู่ในระบบภูมิคุ้มกันนั่นแหละมันหลั่งสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบหลายชนิดเลยนะคะอย่างเช่น interleukin 1 beta interleukin ตัวที่ 6 interleukin ตัวที่ 17 TNF alpha แล้วก็อินเตอร์เฟอรอนแกมมานะคะถ้าเราจะยกตัวอย่างอันที่อาการค่อนข้างหนักหนาหน่อย ภาวะน้ำวุ้นตาเสื่อมเนี่ยนะคะน้ำวุ้นตาเสื่อมคืออะไร น้ำวุ้นตาเสื่อมนี่ก็เป็นสารใสๆคล้ายๆเจลที่อยู่บรรจุอยู่ภายในลูกตา นะคะด้านหลัง น้ำวุ้นตาที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางให้แสงผ่าน แล้วก็ทำหน้าที่ให้อาหารแก่จอประสาทตา แล้วก็เซลล์ผนังตาชั้นในนะคะ แล้วก็เป็นตัวพยุงให้ลูกตา คงรูปเป็นทรงกลมอยู่ได้ มันจะเสื่อมโดยวิธีไหนก็คือว่าภาวะใดก็ตามที่บางส่วนของน้ำวุ้นตาเนี่ยมันขุ่นไป เราก็จะเห็นเหมือนมีเงาอะไรลอยไปลอยมา อาจจะมีลักษณะเป็นตะกอนบ้าง มีลักษณะเป็นเส้นใสๆเหมือนลูกน้ำบ้าง บางรายอาจจะเห็นเป็นจุดสีดำๆลอยไปลอยมาเหมือนมีอะไรติดอยู่ในตาอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็มองไปที่ผนังที่เป็นสีขาว แล้วลองดูซิเราจะเห็นชัดนะคะโดยเฉพาะอันที่เป็นตะกอนหรือที่เป็น ลูกน้ำใสๆอะไรพวกนั้น แต่ถ้าเป็นจุดดำนี่เราจะเห็นเลย คือมองไปทางไหนเราก็จะมีจุดดำลอยไปลอยมาอยู่ตลอดเวลานะครับการใช้ ทิ้งไว้นานๆ มันก็อาจจะมีโอกาสนะคะ คนที่อายุมากขึ้นเนี่ย ถ้าเป็นนานๆ เราพบว่า น้ำวุ้นตาเนี่ยมันจะเริ่มหดตัว เป็นจุด อันนี้ทำให้เรา มองเห็นเป็นตะกอนหรือเป็นจุดอะไรพวกนี้นะคะพอมันหดตัวมากขึ้นเนี่ยมันจะแยกออกจากจอประสาทตา นะทีนี้ ถ้ามันดึงนานๆเข้า มันก็จะรั้งจอประสาทตาออกมาด้วย นะเพราะฉะนั้นการเห็นภาพมันก็จะ
ผิดเพี้ยนไป
ผิดเพี้ยนไป แล้วถ้ามันดึงออกมากๆ หลอดเลือดที่เลี้ยงอยู่ที่จอประสาทตาก็อาจจะฉีกขาด มีเลือดออกมานะคะอันนี้ก็จะทำให้การมองเห็นเสียไป ถ้าเราทิ้งไว้เลยไม่มีการดูแลรักษา มันดึงเอาจอประสาทตาออกมาหมดเราก็จะมองไม่เห็น
การมองเห็นเลย ต่อไปก็คือเรื่องที่หนักกว่านั้นก็คือจอประสาทตาเสื่อม
นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามอายุนะคะ ถ้าเราดูชื่อภาษาอังกฤษเขาจะบอกเลย age related macular degeneration macular ก็คือจุดที่อยู่กลางจอประสาทตา เป็นจุดรับภาพนะคะ อันนี้ก็เกิดจากการที่ร่าง ในบริเวณตาเนี่ยมีการสร้างสารสีเหลืองที่ประกอบด้วยไขมันและโปรตีน ถ้ามีมากแล้วก็เป็นวงกว้างมากขึ้น ก็จะทำให้มองเห็นภาพไม่ชัด และเมื่อมีการรวมตัวของสารพวกนี้มากขึ้น จอประสาทตาก็จะเสื่อมมากขึ้นตามไปด้วยนะฮะ ทีนี้สำหรับจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเราจะแยกออกเป็น2ประเภท ประเภทแรกเป็นแบบประเภทที่เราเรียกว่าแห้งนะประเภทแห้งมันยังไม่มีการงอกของเส้นเลือดไม่มีเลือดไหลออกมานะคะแต่ว่าความสามารถในการมองเห็นก็จะลดลงโดยเฉพาะเวลาเรามองภาพที่เป็นตารางตาข่ายเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยภาพจะบิดเบี้ยวหรือมืดดำอยู่ตรงกลางนะคะ อีกชนิดหนึ่งเป็นชนิดที่เราเรียกว่าชนิดเปียกซึ่งอันนี้มันจะมีเส้นเลือด ที่ผิดปกติงอกอยู่ใต้จอประสาทตานะคะและเส้นเลือดพวกนี้มันจะเปราะง่ายเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะแตกและมีเลือดไหลออกมาอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่เขาเรียกว่าชนิดเปียกเพราะมันมีเลือดไหลออกมา
ค่ะ
ซึ่งการมองเห็นเนี่ยเราจะเห็นว่า ตรงกลางเราจะมองมันมืดไป
อืม
นะคะแล้วก็ถ้าทิ้งไว้นานๆมันก็จะมืดขยายออกไปเรื่อยๆแล้ว
ก็คือจะเริ่มมองไม่เห็นแล้วใช่ไหมคะ
ก็สามารถทำให้ตาบอดได้นะคะ ซึ่ง โดยปัจจุบันเนี่ยนะคะวิธีการรักษาจอประสาทตาเสื่อม เขาก็จะฉีดยาต้าน TNF alpha เข้าไปคือสาเหตุเนี่ยมันมาจากสารที่ก่อการอักเสบหลายตัวนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น TNF alpha interleukin ตัวที่ 6 ตัวที่ 17 หรือ ตัวที่1นะรวมทั้งอินเตอร์เฟอรอนแกมมานะคะมันจะรวมๆกันอยู่แต่ว่าเวลารักษาเขาจะใช้ ยาต้าน TNF alpha เพราะตัวนี้มันอาจจะ
รุนแรงที่สุด
แรงที่สุดก็ได้นะฮะ แล้วการฉีดเนี่ยเป็นการฉีดเข้าภายในลูกตาโดยตรงนะฮะซึ่งก็ ราคาก็ค่อนข้างแพง
ค่ะ
แล้วก็พบว่าฉีดเข็มเดียวก็อาจจะยังไม่หาย
ครับผมก็เคยพบคนที่ฉีดมั้ง10
ไม่อยู่อ๋อ
ครั้ง
ค่ะ
แล้วก็ยังต้องฉีดต่อนะซึ่งก็กลัวมากว่าในที่สุดมันอาจจะมีปัญหาผลข้างเคียงตามมาหรือเปล่าครับ
อืมค่ะ
แต่ยังไงก็ตามในปัจจุบันเนี่ย นักวิทยาศาสตร์เขาพบว่ามันมี สารไซโตไคน์ชนิดหนึ่งที่หลั่งออกมาก็คืออินเตอร์ลูคินตัวที่ 18 เขาพบว่ามันสามารถ ป้องกัน
ครับ
รักษาอาจารย์จอประสาทตาเสื่อมได้ทั้งชนิดแห้งและชนิดเปียก มันก็จะช่วยให้ ป้องกัน ไม่ให้เกิดการตาบอดขึ้นมาได้
ครับ
แต่ก็
ว่าสามารถทำหน้าที่ ดูแลอาการผิดปกติได้ แบบเดียวกับฉีดเข้าตาก็เป็นวิวัฒนาการแน่นอน
ค่ะ
คนเราเคยต้องไปฉีดยาเข้าตาตอนนี้ไม่ต้องแล้วฉีดเข้าเส้นก็ทำหน้าที่เหมือนกันทุกคนย่อมจะเห็นว่ามันมีสุนทรียภาพมากกว่าเยอะเลยนะ
ค่ะ อืมค่ะ
โดยการให้ทดลองใช้15 วันเท่านั้น หลังจากที่ทำงานเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพร่างกายโดยการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุล แล้วเราก็บอกว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายเมื่อเราสมดุลแล้วมันจะไม่เป็นปัญหาอะไรเลย เมื่อกี้อาจารย์นำไพพูดถึงว่าปัญหาตาทั้งหลายแหล่เนี่ยก็เกิดขึ้นจากที่เม็ดเลือดขาวหลั่งสารซึ่งทำให้เกิดความเสื่อมมากเกินไปคือเกิดภาวะไม่สมดุล สาร 5-6 ตัวที่อาจารย์พูดถึงนะฮะก็เป็นสารซึ่งทำให้เกิดอาการเสื่อมแล้วก็เกิดการเสื่อมปุ๊บมันก็จะทำให้เกิดปัญหาของสายตานะครับ
ค่ะ
เราก็มีสูตรต่างๆเนี่ยเราสามารถลดความเสื่อมเหล่านี้ได้คือการลดสารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมามากเกินไปได้แล้วเราก็พบว่า สามารถที่จะลดสารที่มีปัญหาที่อาจารย์อภัยพูดถึงนะครับที่ลูกศรชี้ตรงเนี้ยภายใน15วันนะฮะ interleukin เนี่ยตรงเนี้ยเหล่านี้มันลดหมดเลย
อืม ค่ะ
นะครับลดหมดเลยเพราะฉะนั้นเมื่อสารเหล่านี้ซึ่งเป็นต้นเหตุของความเสื่อมของดวงตามันลดลงไปจากการใช้แคปซูลที่เราทำอยู่ อันนี้เป็นการทดสอบในอาสาสมัครสิ่งที่จะทำให้ทดสอบเนี่ยก็ย่อมจะสามารถเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ถนอมดวงตาได้แน่นอนนะครับแล้วงานวิจัยของเราเกี่ยวกับมังคุดเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่40 ปีที่แล้วเราทำงานต่อเนื่องมามากมายแล้วจนกระทั่งพบว่ามังคุดเนี่ยมันมีสารซึ่งสามารถปรับภูมิคุ้มกันให้ร่างกายได้แล้วเราก็พบว่าไอ้น้ำที่เราสามารถที่จะทำมันจากมังคุดเนี่ยก็สามารถที่จะมีประโยชน์มากมายเหลือเกินถ้าหากว่าเราควบคุมการผลิตให้มันดีแล้วเราพบว่าในนั้นก็จะมีสารที่เป็นประโยชน์ที่เราสกัดมาจากเหมือนกันที่เรียกว่า GM1 ในปริมาณที่มากพอสมควรนะครับเมื่อรู้เช่นนั้นแล้วเราก็พัฒนาน้ำมังคุดขึ้นมาและเราก็พบว่าอย่างนี้ครับ จากการใช้ 15 วันในอาสาสมัครนะครับเปรียบเทียบกับกินน้ำนะเราก็จะพบว่ามีการ ลดลงของสารที่ทำให้เกิดความเสื่อมนะก็คือ ปัญหาของดวงตานะฮะ
ค่ะ
ที่เมื่อกี้อาจารย์นำไปพูดถึงชัดเจนมากเลยนะครับทั้ง5ตัวเลยมันลดมาทั้ง5ตัวความเสื่อมของดวงตาไม่ว่าจะเกิดจากการหลั่งสารมากเกินไปของตัวไหนก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
มันก็แก้ไขได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถถนอมดวงตาจากความเสื่อมได้นะครับแต่นอกจากนี้ครับเราก็พบว่านะฮะจากการที่เราให้นะต่อเนื่องกัน15วันเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะครับ
อืม
มี interleukin 18 เพิ่มขึ้นมา
อืม
เมื่อกี้จำได้ไหม
ตัวที่เราฉีดเข้าเส้นเลือดเหรอคะอาจารย์
ใช่ที่บอกว่าฉีดเข้าเส้นเนี่ยนะ
อ๋อค่ะ
ขณะนี้ เราสามารถ ดื่มน้ำมังคุด
อืม
ที่เราพัฒนาการผลิต ให้มีมาตรฐานทุกๆครั้งจะมีการสร้างสารเหล่านี้ขึ้นมาเพิ่มจากคนที่ไม่ได้กิน
อืม
50% ตื่นเต้นมากนะครับ
ค่ะเพราะว่ากลายเป็นว่าเราไม่ต้องเจ็บตัวแล้วต้องฉีดอืม
ใช่ครับไม่ต้องฉีดครับขณะนี้ เรากินน้ำมังคุดแล้วก็ ถนอมสายตาแล้วยังป้องกัน จอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกทำให้ไม่เกิดอาการตาบอดได้
แต่ต้องเป็นสูตรที่อาจารย์วิจัยเท่านั้นใช่ไหมคะไม่งั้นเดี๋ยวคนไปคั้นมังคุดกินอย่างนี้ไม่ได้นะคะค่ะ
ใช่ที่เราทำมาครับ แต่ว่ามันก็เป็นเช่นนี้เพราะงานวิจัยของเราเราจะคำนึงถึงเมื่อวิจัยแล้วต้องคำนึงถึงผู้บริโภคไม่ใช่คิดถึงแต่ผล
อืม อืม
ประกอบการ
ค่ะ
ว่ากำไรเท่าไหร่
อืม ของแคปซูลล่ะคะอาจารย์
สำหรับแคปซูลเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันสามารถ ลดสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบได้ แทบทุกชนิดเลยนะคะ ต้อกระจกและ น้ำวุ้นตาเสื่อม ตัว interleukin ตัวที่ 6 จะเป็นตัวสำคัญนะคะที่ก่อให้เกิดพวกนี้ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทั้งแคปซูลและรวมทั้งน้ำมังคุดด้วยก็สามารถดูแลอาการต่างๆได้หมด
ค่ะก็คือนอกเหนือจากวุ้นตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อมแล้วก็คือ
ครับ
ก็
ต้อ
ต้อกระจก
กระจก
ต้อหิน
ต้อหิน
ต้อหินอ๋อ
ม่านตาอักเสบ
ม่านตาอักเสบใช่
ตาแห้ง
อืมอ๋อหลายๆอาการได้หมด
ค่ะ
ครับ
เลยใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อค่ะโหวันนี้คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วเริ่มมีปัญหาเรื่องของดวงตาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ
ได้หมดค่ะ
โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะอยากให้อาจารย์ฝากนิดนึงค่ะสำหรับผู้ที่ชมอยู่อยากจะให้ดู
เรามีปัญหา ให้กลับสู่สภาพภูมิสมดุลคือมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล แล้วเมื่อเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้วร่างกายของเราเนี่ยจะดูแลอาการทั้งหลายแหล่ที่ผิดปกติเนี่ยให้กลับสู่สภาพปกติได้หมดเลยนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นวิธีการธรรมชาติที่ง่ายมาก
อืม
แล้วเราก็ทำได้อย่างนี้โดยที่ปลอดภัยได้ผลข้างเคียงเพราะว่าเราสกัดสารที่นำมาใส่เข้าไปในแคปซูลหรือใส่เข้าไปในน้ำก็ดี จากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก ซึ่งปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงมาทั้งนั้น
ค่ะ
ค่ะ คือดวงตาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเนาะ
ค่ะ
ถ้าสูญเสียดวงตาก็เราก็จะใช้ชีวิตลำบากกว่าคนอื่นหน่อย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามถนอมดูแลดวงตา อย่าใช้ดวงตาให้มันมากเกินไปนะคะ อย่างเช่นถ้าเราออกไปที่แสงแดดจ้าก็ควรจะใส่แว่นกันแดดที่สามารถป้องกันรังสี UV นะคะ นอกจากนั้นการใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือเนี่ย ถ้าเราจะถนอมดวงตาก็ควรจะพักสายตานะคะไม่ควรใช้เกินชั่วโมงนะคะพอครบชั่วโมงแล้วเราอาจจะพักสายตาสัก10นาที15นาทีพอมองไปที่พื้นที่สีเขียวอันนี้ก็จะช่วยถนอมดวงตาได้นะคะ
ผมขอถือโอกาสนี้ แจ้งให้เรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่า คณะนักวิจัยของเรา เป็นคณะนักวิจัย แรกของโลก ที่พบว่า น้ำมังคุดที่เราผลิตขึ้นมา สามารถสร้าง interleukin 18 ขึ้นมาได้ แล้วนวัตกรรมนี้เป็นนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่นะครับ ปัจจุบันนี้สิ่งที่เราพบก็คือว่า เมื่อดื่มน้ำมังคุด 7 วัน 10 วัน มันไปสร้างคอลลาเจนนะอาจารย์นะ ผิวสวยหน้าใสนะครับ แล้วก็เมื่อเราใช้ถนอมดวงตาได้ ทานต่อเนื่องไปดวงตาก็จะดีขึ้นดีขึ้นใครมีปัญหามันก็ไม่เป็น ปัญหาตาจอประสาทเสื่อมมันก็จะไม่เกิดนะฮะถ้าเราใช้ของเราไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ ค่ะ 100.com นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตรานะคะ และรองศาสตราจารย์ ดร.เภสัชกรหญิงอำไพปั้นทองเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้เกียรติมาให้ความรู้ดีๆกับเราในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอเรียนค่ะแล้ววันนี้นะคะปลาก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกับรายการภูมิสมดุลได้นะคะ ทางช่อง 5 แห่งนี้นะคะ ทุกวันจันทร์วันพุธและวันพฤหัสค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ